สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาแนะนำต้นปลาทองนำโชคให้เพื่อนๆได้รู้จักกันค่ะ อ่า หลายท่านคงจะรู้จักแล้วนะคะ นี่ค่ะคือต้นปลาทองนะคะ นี่เขาคงตั้งชื่อตามลักษณะของดอกค่ะ นี่ค่ะดอกเขา เห็นไหมมันจะมีเหมือนเป็นท้องปลาทองค่ะ แล้วก็นี่เป็นปากปลาทองเห็นไหมคะ อ่า อันนี้ก็เป็นความเชื่อของคนโบราณนะคะ ว่าปลาทองเนี่ยเป็นปลานำโชคนะคะ ทีนี้ต้นนี้ก็เลยชื่อต้นปลาทอง เวลาเรามีไว้ก็เหมือนกับมี อ่า มีโชคมีลาภให้กับที่บ้านเราอะค่ะ นี่ก็น่าหามาปลูกกันนะคะ นี่ค่ะ ใกล้จะปีใหม่แล้ว หรือว่าใครจะซื้อเป็นของฝากอะไรนี่คิดว่าคนรับต้องดีใจมากนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะนะคะ ต้นปลาทองนำโชค หรือว่าต้นปลาทองเนี่ยจะเป็นไม้พุ่มเตี้ยนะคะ แล้วก็ออกดอกทั้งปีเลยค่ะ นี่ตอนสั่งมานะคะ อันนี้จุ๋มสั่งมาจากตอนที่เขาไลฟ์สดใน Facebook นะคะ ตอนสั่งมานี่คือดอกเต็มเลยนะคะ ดอกเยอะแยะเลย แต่ตอนนี้ก็เริ่มร่วงไปนะคะ นี่จากการขนส่งด้วยนะคะ แต่เขาก็มีดอกนี่ค่ะ เห็นไหมตุมๆออกมาอีกแล้ว เขาบอกต้นปลาทองนี่จะมีจะให้ดอกทั้งปีเลยนะคะ นี่ค่ะ อ่า ใบก็สวยนะ ใบก็เป็นมันวาวนะคะ นี่ใบเล็กๆมันวาวนะคะ อ่า และคิดว่าน่าจะปักชำได้นะคะ เพราะว่าต้นเขาเห็นไหมจะมีรากอย่างเงี้ยค่ะ ต้นเขาเหมือนจะมีรากออกมาได้นะคะ คิดว่าปักชำได้นะคะ คิดนะ จุ๋มยังไม่ ไม่ได้หาข้อมูลตรงนี้นะคะ ว่าเขาปักชำได้หรือเปล่า อ่า นี่ค่ะ อันนี้จุ๋มก็เปลี่ยนกระถางให้เขาเรียบร้อยแล้วนะคะ วัสดุปลูกนะคะ ที่จุ๋มใช้เมื่อกี้ก็จะเป็นดินใบก้ามปูนะคะ กาบมะพร้าวสับ แล้วก็มูลวัว แล้วก็ขี้ไส้เดือน อ่า มูลไส้เดือนนะคะ สี่อย่างผสมกันค่ะ อ่า นี่ เขาบอกว่าต้นปลาทองนำโชคนะคะ ชอบดินร่วนซุยนะคะ ระบายน้ำได้ดีค่ะ นี่ค่ะ ก็เอามาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ